ทีนี้มันก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะทุกคน แล้วเราก็กลับปลาขึ้นมานะทีนี้นะ นี่เหลืองแล้วแหละ โห น่ากินมากเลยนะทุกคน มันเริ่มกรอบแล้วนะ นี่ เดี๋ยวเราจะโชว์ความ นี่เริ่มกรอบแล้วนะคะทุกคน นี่ไงคะ เมนูนี้ทานกับส้มตำรสแซ่บ เขาบอกว่าอร่อยมากๆเลยนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ เราหมักแบบรสชาติกลมกล่อมมากเลยนะคะ ก่อนที่จะนำไปตากแดดนะคะทุกคน พอตากแดดเสร็จปุ๊บ พอมันเริ่มแห้งๆแล้วเราก็เอามาทอดกรอบนะคะ ก็จะเป็นเมนู ปลานิลทอดกรอบค่ะทุกคน รับรองว่ากินกับส้มตำรสแซ่บอร่อยที่สุดใน3โลกค่ะทุกคน ไปทำทานกันดูนะคะ เมนูนี้ไม่อ้วนแน่นอน น้ำมันที่เราใช้ก็เป็นน้ำมัน เมล็ดทานตะวันค่ะทุกคน น้ำมันที่ใช้ทอดนะคะ แฮ่จะบอกว่าซื้อกระทะใหม่มาแล้วนะคะทุกคน เฮ้